ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวเกม ROV ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างความลื่นไหลความ smooth เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับก็โอเค ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยจริงๆครับ พื้นที่ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยตัว ห้าจี ยังมาไม่ถึงเนาะแต่ว่าจะได้เล่นเป็น สี่จี นะครับ ความเร็วโปรผมที่ใช้เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed นะครับ พร้อมแล้วก็โอเคครับผม ตัวเกมเขาก็จะรวมกันอยู่ในตัวเกม launcher นะครับ ROV นะครับ เดี๋ยว PUBG freefire ผมทำไว้ให้นะครับผม แต่ว่าจะแยกเป็นคลิปๆไปเนาะ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็รอติดตามได้เลยนะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็น ROV ก่อนครับผม Samsung Galaxy A สองสอง Series นะครับ จะทำออกมาด้วยกัน สอง รุ่น จะมีตัว สี่จี ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ตัว ห้าจี ราคาจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งคู่เนี่ย สเปคเนี่ยจะต่างกันนะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยู่เนี่ยก็ลองดูสเปคดีๆนะครับผม ก็ เพราะว่ารายละเอียดการใช้งานเนี่ยก็ผมว่ามัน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 ก็ต่างกันพอสมควรเนาะ แต่ว่าตัว ห้าจี เนี่ยราคาจะสูงกว่านะครับ แต่ได้ในเรื่องตัวการรองรับ ห้าจี ได้แรมมาเยอะกว่านะครับ ก็โอเคเข้าเกมมาแล้วนะครับผม ตัว ซี พี ยู ของเขาเนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี นะครับ เป็น เจ็ด นาโนเมตรเนาะ ก็เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ครับ ตัวโหมด frame rate สูงเงาเมฆยังไม่มีนะครับ ผมก็จะปรับสุดเท่าที่เขาให้ปรับได้นะครับ แต่ว่าการแสดงผลตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะดันไปสูงมากได้เนาะ จะดันได้แค่สูงนะครับ ก็โอเค พร้อมแล้วมาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัว Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี ตัวผมเองเนี่ยได้ test ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ถือว่าเป็นตัวแรงมาก ๆ ในระดับหนึ่งเลยนะ ถือว่าเป็น ซี พี ยู ตัวแรงนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่อง feeling การเล่นเกมจริง ๆ เนี่ยก็ ตัว ROV เนี่ยผมว่าน่าจะได้สบาย ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวก็มารอดูกันครับผม เดี๋ยวก็มารอดูกันนะครับว่าเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงเนาะ อ่าเหลือเจ้าคนเดียวนะเนี่ย เมื่อไหร่เจ้าจะกดเริ่มเนี่ย กำลังรออยู่ครับผม ตัวเสียงลำโพง โอเคมาแล้วเลือกทันไหม เรียบร้อยครับ ผมยืนยันก่อนผมไม่เปลี่ยนให้นะ <laughs> นี่ครับ feeling ในการ touch ของเขานะครับ ตัว refresh rate เนี่ยได้มาเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็โอเค touch ดี ดูวิดีโอ skin ซิเป็นยังไงบ้าง โอ้ โอเคครับผมมีความ ลื่นไหลความ smooth ของตัววิดีโอเนาะสเปคของเขานะครับ Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี นะครับ ต้องย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัว ห้าจี นะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ ตัวความละเอียดของหน้าจอที่ได้มาเนี่ยเป็น Full HD Plus เลยนะครับ แล้วก็ตัว panel หน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว PLS LCD นะครับผม แล้วก็ตัว Refresh Rate ได้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็ ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยก็มีมาแบบจัดเต็มแน่นอน ซี พี ยู ครับเป็นตัวแรงนะครับ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี เป็น เจ็ด นาโนเมตรนะครับ ก็แรงขึ้นประหยัดแบตขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้าน กล้องหลังให้มา สาม เลนส์นะครับ ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ครับ มีเลนส์วัดระยะให้ก็ตัวเลนส์เนี่ย มีมาให้แบบใช้งานครบเลยเนาะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ก็ตัว ห้าจี ก็อาจจะกินไฟเยอะ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เขาก็ให้มาเยอะนะครับ จากที่ได้สัมผัสมาแล้ว เฮ้ย เป็นตัวอึดในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับตัวนี้เนี่ย การใช้งานเนี่ยแบตเตอรี่ลงค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C เป็นชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะครับ โอเค ตัวเลขอาจจะฟังดูไม่เยอะ เพราะว่าตัว สิบห้า วัตต์เนี่ยก็อยู่คู่กับ Samsung มา โอ้โห สักพักใหญ่ๆเลยนะ ก็ตั้งแต่มีชาร์จเร็วแรกๆเลยเนาะ แต่ว่ามันก็ถ้าจากการใช้งานปกติทั่วไปอาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังชั่วโมงหนึ่งเต็ม สามสิบ นาทีได้เต็มอะไรประมาณนี้ แต่ว่าการใช้งานพูดถึงการใช้งานนะครับ ก็ก็ยังก็ยังโอเคอยู่ครับ อืม ก็ยังเพียงพอนะ โอเค เริ่มเกมมาแล้วนะครับผม frame rate ของเราอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็ ต้องรอทางเกมเขาอัปเดตเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ มา เดี๋ยวเรารอฟาร์มกันแล้วกัน ตัวกราฟิกสวยนะครับ เนี่ยสวยสีสันก็แสดงออกมาได้ดูเนียนตาแล้วก็ยังคงมี ความสดของตัวสีนะครับอ่าทัชเป็นไงบ้าง จากที่ได้สัมผัสตรงนี้ก็โอเคครับ
Let's fight for a better future.
รอเข้าป่ามาคนจะได้ไม่เห็น ก็โอเคครับ นี่คือ feeling ในช่วงฟาร์มเป็นไงบ้าง ผมว่า สบายเนาะ ก็ตัว ping เนี่ยนิ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตัวเอ้ยตัว frame rate นิ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ สามสิบอะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวแรงนะครับ ถ้าเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยผมว่าก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ ปลายๆเนาะ ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้นะ ถ้าถ้าเปิดได้นะครับ อันนี้พูด ถึงให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ว่าในทางที่จริงแล้วเขายังเปิดไม่ได้เนาะ ก็จะนิ่งอยู่ที่ สามสิบ นี่แหละ feeling ในการเล่นโดยรวมก็ถือว่าเนี่ยครับ ช่วงฟาร์มโอเคครับ ความร้อนเล่นมาได้นิดหน่อยเนี่ยก็ยังไม่มานะครับ ความร้อนยังไม่อุ่นนะครับ ยังเฉยๆอยู่ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มเวลกันแล้วกัน เดี๋ยวช่วงชุลมุนช่วงเข้าด้ายเข้าเข็ม เดี๋ยวผม ตัดกลับมาให้ชมกันนะครับ ว่าเฮ้ยอาการจะเป็นยังไงเนาะช่วงนั้น กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมมาได้ประมาณ เก้า นาทีนิดๆนะครับผม ก็โอ้โห โดนเพื่อนๆด่าใหญ่เลย <laughs> ฟาร์มไม่ออกเลยครับ รอบนี้ไม่รู้เป็นอะไรฝั่งเขาเก่งหรือว่า ผมไก่ ก็น่าจะเป็นที่ผมไก่เนาะ อ่าโอเค เจ้าฟาร์มฝั่งนู้นเก่งมากครับ เรา สู้เขาไม่ได้จริงๆเลย ก็ขอ ตามเพื่อนๆไปแล้วกัน
Ally has been defeated.
โอ้โห
Advance on the enemy.
ถอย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 
Taste my spear! Victory is for the bold.
โอ้โห ลุยเขาไม่ได้จริงๆสองตัวนั้นโคตรเก่งเลยอะ ถอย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 ดีกว่าถอยดีกว่ารอเพื่อน โดนเขาด่าเราโดนเขาด่า
An enemy has been
มาฝั่งนี้ดีกว่าเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
Crumble!
An ally has been defeated.
Only the righteous will prevail. Taste my spear!
An enemy has been defeated.
Dragon strike!
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
Double kill.
ผมยังไม่ได้คิวเลยนะเนี่ยเอาตรงเลย ก็ตอนนี้เล่นมาได้สิบนาทีนะครับ feeling ในการเล่นเป็นไงบ้างก็โอเคครับถือว่าใช้ได้เนาะ ก็ตัว feeling ในการ touch การตอบสนองต่อการสัมผัสเนี่ย ก็ถือว่า โอ้โหมันเอาไปเอาเลือดมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหมันจะไม่ตายเอาสิเอาสิ อ่าขอวาร์ปกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายเลือดเหลือนิดเดียวเอง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายเกมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง feeling โอ้โห เจ้านั้นโคตรเก่งเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห สมควรครับเรายอมรับให้เขาด่าไป <laughs> เล่นแบบนี้เนาะโอ้โห โอ้โห ตอนนี้เราเล่นมาได้ประมาณสิบสี่นาทีแล้วนะครับความร้อนเป็นยังไงบ้างความร้อนควบคุมได้ดีครับก็แค่อุ่นๆมือนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่า ร้อนจีหรือว่าร้อนผิดปกติแต่อย่างใดนะครับถือว่าโอเคครับผม ความร้อนคุมได้ดี ส่วนในเรื่องตัว feeling ในการทัชช่วงปลายเกมนะครับก็ก็ยังทัชได้ดีปกตินะครับผม
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเรามาชวิปเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม
Your team has destroyed a tower.
อ่าได้ป้อมมาหนึ่งครับผมถอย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 เขามาหาเราเยอะ
Victory is for the bold. Only the righteous will prevail.
โอ้โหโดนดึงโดนดูดครับผม วิ่ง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 แบบพี่ตูน อ่าโอเคครับไปหลอยป้อมดีกว่าไปหลอยป้อมดีกว่า
Been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ขอหน่อยเหอะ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 อ้าวได้แล้วครับผมหนึ่งป้อม เฮ้ยจบเลยไหมจบเลยไหมโอ้จบไม่ได้ว่ะมีคนเฝ้า
Double kill.
นี่คือช่วงที่แบบไปปลายเกมแล้วนะครับเรา ต่อเนื่องให้ดูเนาะ โอ้โหน็อกเลยครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ครับ feeling ในการเล่นโดยรวมเนี่ยก็ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยเนาะสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี นะครับการเล่นเกม ROV เนี่ยถือว่าโอเคครับผม ความร้อนคุมได้ดี feeling ในการ touch กราฟิกสวยครับแต่ถ้าอยากจะเต็มที่กว่านี้เนี่ยก็อยากให้เปิดแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เนาะก็คงต้องรอทางเกมเขาปล่อยอัปเดตมานะครับผม โอเคครับผมเกม ROV ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่นเกม ROV นะครับ Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี ซี พี ยู Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี นะครับก็ทำออกมาได้ดีครับความลื่นไหลความ smooth มีความร้อนคุมได้ดีแล้วก็ในเรื่องตัวที่แบบว่า feeling การ touch เนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะแต่สิ่งหนึ่งที่เสียดายเลยเนาะตัว ซี พี ยู เป็นตัวใหม่ครับเปิดตัว หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้ถ้าเปิดได้เนี่ยโอ้โหจะจะแบบจะได้ feeling ในการเล่นที่ดีมากกว่านี้เลยนะครับก็คงต้องรอทางเกมเข้าอัปเดตอีกทีหนึ่งนะโอเคครับผมคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ